จากกรณีคลิปเสียงอื้อฉาวที่ถูกปล่อยออกมาจากฝั่งสมเด็จฮุนเซนนะคะแน่นอนว่ากลไกการเรียกร้องให้นายกรับผิดชอบจะลาออกจะยุบสภาอะไรก็แล้วแต่ก็ว่ากันไปตามกลไกรัฐธรรมนูญหรือแม้กระทั่งการไปร้องให้ตรวจสอบแต่ในมิติการสู้กับฝั่งกัมพูชาเราต้องเป็นทีมไทยแลนด์เราจะเอาคืนสมเด็จฮุนเซนและกัมพูชาได้อย่างไรช่วงนี้วิเคราะห์กันนะคะคุยกับคุณไพศาลพืชมงคลค่ะท่านเป็นนักกฎหมายและเป็นอดีตกรรมการผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรีตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณไพศาลครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับคุณไพศาลดูกระบวนท่าของทีมไทยแลนด์ท่านบิ๊กเล็กแล้วก็ นายทหารแล้วก็พลเรือนรวมทีมกันนี่ตอบโต้ฮุนเซนตอบโต้กัมพูชานี่เข้าตาไหมครับ
คือตอนนี้ไม่เข้าตาครับบิ๊กเล็กก็โยนผ้าขาวแล้วนี่ครับจะอำลาอำลาสั่งเสียแล้วนี่ เพราะฉะนั้นปัญหาต้องฟอร์มทีมใหม่ครับ
อ๋อใน
อ๋อคือโพสต์
เพราะที่
อ๋อ
แบบนั้นเป็นลางเลยใช่ไหมคะ
ผ่านมานี่ทีมไม่เป็นเอกภาพ และบอกมีไกด์นะครับนี่ในฐานะคนเชียร์ข้างกระดานเนี่ยบอกบอกมีไกด์จริงๆ
อ๋อทำไมฮะ
จนกระทั่งเขมรมันดูถูกเหยียดหยามว่าไม่มีครั้งไหนที่ที่เมืองไทยเนี่ย
ยังไงอะคะ
กลัวเขมรเหมือนเท่ายุคนี้นะครับมันน่าอายไหมล่ะครับ
อ๋อไอ้โคโคศกโคศก <laughs> อืม
บอกมิไกด์
นั่นเพราะความไม่เอาไหนของเรา
ค่ะ
และการที่เขาโยนหมากไอ้เทปลับมาคราวนี้นะครับเขาคงตีฆ้องร้องป่าวดีใจมากเลยครับว่า แค่โยนเทปไปชิ้นเดียวนะครับไอ้เมืองไทยก็ทะเลาะกันพังทั้งเมืองแล้วเนี่ย
อืม
เพราะเราจะเข้าแผนฮุนเซนหรือไม่ต้องยับยั้งชั่งใจกันให้ดีและจะ
ค่ะ
ฮะ
ทำยังไงนะครับด้านหนึ่งต้องคิดว่าเราต้องรับมือกับเขมร ด้านหนึ่งเราก็ต้องจัดการกับนักการเมืองที่ไม่ซื่อตรงต่อบ้านเมือง เนี่ยต้องให้ไอ้สองอันนี้ไปด้วยกันให้ได้
อ่า
เอาการรับมือ
อย่าให้มันกระทบเป็นอุปสรรคกัน
เอาการรับมือกับเขมรเนี่ยมันต้องทำยังไงล่ะคะถ้าอย่างนั้นถ้าคิดว่าชุดที่ตั้งขึ้นมาที่นำโดยบิ๊กเล็กเนี่ยโอเคอาจจะไม่โอเคแล้วในมุมคุณไพศาลเราต้องทำยังไงคะ
เพราะท่านยื่นท่านบอกว่าท่านอาจจะไม่อยู่ในตำแหน่งแล้วถูกไหมครับ แล้ววันนี้ก็ชัดเจนแล้วครับว่าที่ทำอยู่เนี่ยคงต้องไปเป็นฝ่ายค้านเนี่ยนะครับ แต่ไม่ได้ไม่ได้ตั้งพรรคนะครับสามสิบหกคนเนี่ย ไปกับลุงเฮงไปแล้วสิบแปดคนอยู่ที่นี่แปดคนไอ้สิบแปดคน
ครับ ครับ
สิบแปดคนก็เข้าต้ารัฐมนตรีสองคน
อืม
และสิบแปดคนจะเหลือกี่คนผมก็ไม่รู้นะครับแต่ที่ชัดๆเนี่ยบอกได้เลยว่า ท่านรัฐมนตรีพีระพันธุ์ท่านขิงและบิ๊กเล็กเนี่ยพ้นตำแหน่งแน่นอน
อืมเอาเอาละทีนี้กลับมาที่นั่นแหละครับจะทำยังไง
เมื่อเป็นอย่างนี้ เมื่อเป็นอย่างนี้ทีมนี้ก็ต้องฟอร์มใหม่ถูกไหมครับ
อ่า ฟอร์มใหม่
ทำไมรัฐมนตรีกลาโหมไม่เป็นหัวหน้าทีมเองล่ะครับทำไมบิ๊กเล็กล่ะ
อ่า
หรือถ้าถ้ารัฐมนตรีกลาโหมไม่เป็นเองเนี่ยควรจะตั้งคนที่เขาคร่ำหวอดในเรื่องการงานด้านภาคตะวันออกเนี่ยให้ดีที่สุด
ทีนี้
ไม่ใช่เอาใครมาก็ได้นะครับ
หนึ่งสองสาม
ไม่เห็นแล้วว่าวันนี้
หนึ่งสองสามจะทำ
เราถ้าเป็นมวยนี่ครับ
หนึ่งสองสามจะทำยังไงบ้าง
ถ้าเป็นมวยเนี่ยเขาไล่ถีบไล่เตะอยู่รอบสนามแล้ว
ครับ
ต้องหาคนที่เขารู้เรื่องจริงมาทำซึ่งก็มีอยู่นะครับลูกน้องเก่าพลเอกชวลิตเยอะแยะที่ทำงานด้านด้านเขมรเนี่ยเอาเข้ามาคุยมาเป็นคณะทำงานบ้างก็ได้ทำไมล่ะครับ
อาทีนี้คุณไพศาล
ไปละเกียดเดียดฉันอะไร
คุณไพศาลลองเสนอแนะสักนิดหนึ่งหนึ่งสองสามเราควรจะตอบโต้ฮุนเซนให้มันตรงจุดตรงประเด็นยังไงนะถูกถูกเป้าอ่ะ
คือ อาที่ตรงเป้าที่สุดนะครับตอนนี้ก็คือว่า ไอ้ฐานกำลังอำนาจฮุนเซนอยู่ไหนคือไอ้ของผิดกฎหมายทั้งนั้นแหละ
ครับ
เพราะฉะนั้นเพียงแต่เราคล้อยตามสหรัฐนะครับต่อต้านอาชญากรรมข้ามชาติทั้งหลายเนี่ยที่เกิดขึ้นในเขมรเนี่ยเราต่อต้านนะครับคืออะไรหนึ่งต่อต้านการพนันออนไลน์
อืม ครับ
สองต่อต้านการฟอกเงินสามต่อต้านการบ่อนการคนไทยข้ามไปเล่นบ่อนการพนันฝั่งเขมรเนี่ย
ครับ
รู้ไหมว่าฝั่งเขมรเนี่ยไอ้นโยบายชายแดนไทยกับเขมรเนี่ยมันตรงกันข้ามไอ้ของเราถ้าพื้นที่ชายแดนเราจะออกกฎหมายห้ามคนเข้าไปนะครับไม่ว่าจะออกในรูปอุทยานหรือป่าสงวนแห่งชาติก็ดีใครเข้าไปถูกจำคุกสามปีห้าปีสิบปี
อืม อืม
แต่เขมรเนี่ยเขาส่งเสริมให้ตลอดแนวชายแดนนะครับมาตั้งบ่อนให้ประชาชนมาตั้งบ่อนกัน
ครับ
เมื่อตั้งบ่อนแล้วคนก็มาแห่กันมาแล้วคนไทยก็ข้ามไปเล่นเมื่อมาตั้งบ่อนแล้วนะครับมันก็เกิดการบุกรุกเข้ามาในเขตไทยดีครับ เมื่อเมื่อบ่อนมันอยู่ติดกับ กับรั้วเขตแดนนะครับมันก็มามันก็ขยายพื้นที่มาทำไร่ทำนาพื้นที่ขยายมาเรื่อยๆแล้วทหารเขาก็ตามมาเนี่ยเพราะฉะนั้นไอ้นโยบายชายแดนเนี่ยเราเปิดช่องให้เขาบุกรุกเรา ทำไมเราไม่หาทางป้องกันล่ะครับนี่นี่เป็นอันที่หนึ่งเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย เขาสร้าง เขาหารายได้จากความฉิบหายของคนไทยในการไปเล่นการพนันที่โน่น แล้วใช้เป็นแหล่งการฟอกเงินใช้เป็นแหล่งการต้มตุ๋นหลอกลวงสแกมเมอร์ทั้งหลายเนี่ย
ครับ
ที่คนไทยถูกหลอกกันทั้งประเทศวันนี้นะครับไม่ว่าลูกเล็กเด็กแดงคนเฒ่าคนแก่พระเจ้าเนี่ย ที่เป็นคอลเซ็นเตอร์หลายส่วนใหญ่อยู่ในเขมรทั้งนั้น นี่จีนส่งกำลังมากวาดตั้งหลายระลอกแล้วนะครับและพวกนี้อยู่ได้ยังไงเพราะว่าอำนาจรัฐมันค้ำจุนอยู่เพราะฉะนั้นความชั่วร้ายทั้งหลาย ในโลกวันนี้หรือแม้กระทั่งในภูมิภาคของเราและความชั่วร้ายที่ทำให้คนไทยเสียหายทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในเขมรแล้วใครได้ประโยชน์จากอันนี้นะครับก็คือผู้ถืออำนาจรัฐในเขมร
ครับ อืม
เพราะวิธีตอบโต้ให้ดีสุดก็คืออันนี้นะครับเพราะฉะนั้นไม่เห็นหรอกครับเมื่อกองทัพประกาศกฎอัยการศึกปิดด่านเนี่ยเต้นเป็นผีเข้าก็เพราะอะไรเพราะมันไปไปกระทบกระเป๋าเขา ไม่เห็นหรอกครับคุณเซนวันนี้บ้านปลูกบ้านใหญ่กว่าวังอีก
ครับ
เพราะอะไรตั้งที่เป็นโจรป่ามาก่อนครับเมื่อก่อนยังใส่คุณที่บอกใส่รองเท้าแตะอยู่เลยแล้วตอนนี้นะครับ เป็นเจ้าของปราสาทราชวังขึ้นมามีตำหนักสมเด็จขึ้นมามูลค่าเป็นหลายพันล้านเนี่ยขณะที่คนเขมรไม่มีจะกินเนี่ยแล้วเงินพวกนี้มาจากไหนมาจากคนไทยทั้งนั้นน่ะและเป็นจากความเดือดร้อนของคนไทยทั้งนั้น
สรุปก็คือ
เห็นแล้วบังอาจถึงเงินถึงถึงขนาดไหนนะครับเนี่ยเพียงแต่เราสกัด
คือ
รักษาประโยชน์ของเราไม่ให้เกิดความเสียหายแก่คนไทยป้องกันคนไทยไปเล่นการพนัน
ฮะ
ป้องกันไม่ให้มีการใช้อะไรคอลเซ็นเตอร์ป้องกันไม่ให้ มีการฟอกเงินนะครับป้องกันไม่ให้มีอาชญากรข้ามแดนเท่านั้นแหละ ประเทศไทยเราก็ปลอดภัยและก็มีผลต่อการต่อสู้กับ
ครับ
อำนาจรัฐ ที่ป่าเถื่อนของ
สรุปคือเราตอนนี้นี่เราตอนนี้เราต้องจัดทีมไทยแลนด์ให้มันกระชับซะก่อนแล้วก็วาง
เขมรด้วย
priority ลำดับความสำคัญให้มันเป๊ะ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 ถึงจะไปได้อย่างนั้นนะ
ใช่ครับต้องต้องรู้ว่าเรื่องระหว่างไทยกัมพูชามีกี่เรื่องวันนี้เอาละเรื่องดินแดนมีกี่เรื่องรู้เปล่า
อ่า
พูดตามที่เขมรพูดอยู่สี่เรื่องอีกสองเรื่องทำไมไม่พูดอ่ะอีกตั้งหลายเรื่องทำไมไม่พูด
อ่า อ่า อืม
เรื่องต่างๆมากมายนี่นะครับเราไม่พูด เนี่ยพอฐานก็ปิดด่านทำไมเขมรมันเต้นล่ะครับ
อ่า อ่า
ก็เพราะว่ามันไปกระทบกระเป๋า เพราะเราก็รู้ว่าอะไรที่ไปกระทบกระเป๋าเขาเนี่ย มันก็เป็นมันก็ทำให้เกิดผลกระทบใช่ไหมครับแล้วนอกจากนั้นดูดิครับความบังอาจของเขมรนี่ขนาดไหนเนี่ยตอนนี้ไอ้สื่อฝรั่งเนี่ยเผยแพร่คลิปลับนะครับ
ครับ
ที่มีการสั่งฆ่าคุณสนธิมีการสั่งฆ่าฝ่ายต่อต้านในเมืองไทยเนี่ยไอ้นี่มันอาชญากรข้ามชาติเป็นอาชญากรระหว่างประเทศแล้วนะครับกองปราบของเราเนี่ยต้องตั้งตัวเป็นเจ้าของเรื่องนะครับ
อ่าอ่า อืม
ตั้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีกับฮุนเซนเลยเนี่ยเป็นเป็นผู้จ้างวานฆ่านะครับหรืออะไรกระทำการที่ละเมิดต่ออธิปไตยของประเทศไทยนะครับเป็นกบฏแล้วก็ว่าไปก็ตั้งข้อกล่าวหาได้นะครับ
ครับ ครับครับ
ทำไมเราไม่ทำนะครับ
ตอนนี้นี่
ปล่อยให้คนไทยถูกก็ขู่ฆ่า
เขาบอกว่าอย่างนี้คุณประสาน คล้ายๆว่าเรื่องเทปลับเนี่ยนะทำให้กองทัพก็หลอนเหมือนกันนะความเชื่อใจต่อรัฐบาลนี่ต่อท่านนายกเนี่ยว่ากันตรงๆนี่มันก็ถอยลงลดน้อยลงตรงนี้จะเป็นอุปสรรคไหมหรือว่ากองทัพเขามองข้ามแล้วตอนนี้
คือผมเชื่อมั่นว่ากองทัพเป็นสุภาพบุรุษและเขาถือเอาประโยชน์แห่งชาติเป็นหลักนะครับ
ครับ
อย่าลืมนะครับผู้หลักผู้ใหญ่กองทัพเนี่ยการไปยืนอยู่ใต้ร่มธงชัยเฉลิมพลนะไม่ใช่ของง่ายเป็นของศักดิ์สิทธิ์
ครับ
เขาไม่ได้คิดถึงตัวเขาหรอกครับ
อืม
เขาย่อมคิดถึงประเทศชาติคิดถึงประชาชนเป็นหลักเพราะอะไรที่ทำไปเนี่ยเขาทนได้เขาก็ทนนะครับ
อ่า อ๋อ
ไม่เห็นนะครับนับตั้งแต่เกิดกรณีชายแดนนี่นะครับ
ครับ
เราพูดข่าวที่ไม่ค่อยลงรอยกับกองทัพไม่ให้เกียรติกองทัพ
อืม
ถึงขนาดมีข่าวลือว่าจะปลดแม่ทัพภาคอยู่ตั้งกี่ครั้งแล้วล่ะครับ
อ๋อฮะฮะ
แล้วมาพูดอย่างนี้อีกใช่ไหมมันก็มันก็กระเทือนใจคนนะครับอันนี้คนไทยวันนี้เขารักทหารเขาเชื่อใจทหารเพราะฉะนั้นเมื่อฝ่ายการเมืองมาถือฝ่ายทหารเป็นฝ่ายตรงกันข้ามเนี่ยมันก็เกิดความไม่พอใจไม่สบายใจทั่วไปนะครับเพราะเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นี้แหละ เรื่องนี้มันแสดงเห็นถึงความอ่อนหัดความไร้เดียงสาอย่างยิ่งแต่เอาละคนเรามันพลาดกันได้
อืม
เมื่อพลาดแล้วขอโทษแล้วก็ว่ากันไปนะครับ
อืม
แต่ต้องระวังไม่ให้เกิดอีก
ครับครับ
ที่สำคัญก็คือต้องเข้าใจสถานการณ์ว่า อันบ้านเมืองอันเป็นพระราชอาณาจักรไทยเนี่ยเป็นของพระเจ้าแผ่นดิน
ครับ
และพระเจ้าแผ่นดินท่านไม่ได้ไว้วางใจนักการเมืองเหมือนกับทหาร ท่านไว้วางใจกองทัพในการรักษาบ้านเมือง
ครับครับ
ดังนั้นเนี่ย ในสมัยรัชกาลที่หกอันเป็นสมัยสมบูรณาญาสิทธิราชเนี่ยจึงได้พระราชทานอำนาจของพระมหากษัตริย์
อืม
ในการรักษาบ้านเมืองไว้ให้กับทหาร
ครับ
ให้ทหารมีอำนาจประกาศกฎอัยการศึกได้
ครับครับ
ไม่ว่าจะประกาศเฉพาะที่หรือทั้งประเทศก็แล้วแต่
ครับ
และเมื่อใดที่ใดที่ประกาศกฎอัยการศึกแล้วก็เป็นอันว่าอำนาจทั้งหลาย ได้โอนจากฝ่ายการเมืองไปเป็นของกองทัพทันที
ค่ะอ่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นในพื้นที่กองกำลังสุรนารีในพื้นที่กองทัพภาคที่สองเนี่ย
เอาล่ะ
เมื่อมันมีงัดกันไปงัดกันมาไม่ลงรอยกันไม่เป็นเอกภาพนะครับ
ครับครับ
เป็นอุปสรรคต่อการดำเนินการและความจำเป็นที่ต้องรักษาบ้านเมืองก็มากขึ้น
โอเคครับ
ก็ถูกคุกคามมากขึ้นนะครับ
ครับ
ขอบคุณ
จะให้
ครับ
ค่ะ
ทหารเขาทำยังไงเขาก็ต้องใช้อำนาจ
โอเคครับ
ที่
อ่ะ
ครับพี่ประสานครับได้ตามนี้ก่อนนะครับกราบขอบพระคุณนะครับ
ขอบพระคุณมากเลยนะคะคุณไพศาลพืชมงคลนะคะ
อ่า บังเอิญสัญญาณตอนท้ายก็มีปัญหาเล็กน้อย
อืม คือเท่าที่ฟังแล้วคุณไพศาลพืชมงคลก็ดูเหมือนกับว่าจะยังไม่ได้เชื่อมั่นในสิ่งที่รัฐบาลทำอยู่ตอนนี้ต้องกระชับอำนาจหน่อย
ก็เหมือน เหมือนคนทั่วไป
ใช่
สิบเอ็ดโมงครึ่งนายกไปช่องบกไปน้ำยืน
ใช่ค่ะ ไปอุบลนะคะเดี๋ยวรอติดตามนะคะ
ใช่
เอาละค่ะ ท่านผู้ชมช่วงนี้ก่อนที่จะไปพักกันมีโปรโมชั่นรออยู่ในช่วงอยู่ดีกินดีค่ะ
คอมผมนะอันนี้แผลผมโดนนะอันนี้ผมโดนนะ คอมผมเลยพี่สองมืออะ จ้วงผมอะ ชึบชึบชึบ นั่งเงี้ยนั่งอยู่เงี้ยข้างกองงานนะ หูมันเป็นฟองพี่ ตรงเนี้ยเต็มเลยนะ เป็นรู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 นะเป็นฟองฟอดฟอดฟอด โหไม่ไหวพี่ผมลู่ลงไปกับพื้นเลยนะไปนอนกองอยู่กับพื้นอ่ะ หญิงบอกเป็นไงเพื่อนหนูเป็นไรบ้างเพื่อน เป็นอะไรมึงดูสภาพกูเป็นอะไร
มึงไม่ควรถามมึงควรจะช่วยกูเลย
ใช่ไม่น่าถามเราเป็นอะไรเปล่าเพื่อน